ชายหาดทั่วโลกนั้นเต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ตั้งแต่การระเบิดขนาดใหญ่ใต้น้ำไปจนถึงปลากระเบนที่ขึ้นมาคลอดลูกบนบก นี่คือเหตุการณ์อันน่าเหลือเชื่อบนชายหาดที่ถ้าไม่ถ่ายไว้ก็คงไม่มีใครเชื่อ ถ้าพร้อมแล้วก็กดไลค์แล้วไปดูกันเลย หมึกเกยตื้น ระวังเอาไว้ให้ดี เพราะว่าตอนนี้ปลาหมึกกำลังจะยึดครองโลกของเราแล้ว คลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้ได้เมื่อวันที่ สาม ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันคือคลิปของปลาหมึกหลายสิบตัวที่เกยตื้นขึ้นมาบนชายหาดในประเทศอินโดนีเซีย ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แน่ชัดว่าทำไมมันถึงขึ้นมาเกยตื้นแบบนี้ แต่สันนิษฐานกันว่าอาจจะมาจากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะน้ำที่ลดลงหรือกระแสน้ำที่แรงขึ้น จนทำให้หมึกตัวน้อยๆเหล่านี้ขึ้นมาเกยตื้นบนชายหาด นักท่องเที่ยวและแม้แต่ชาวบ้านก็ยังแปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงขึ้นมาแบบนี้ เพราะตามปกติแล้วปลาหมึกจะอยู่ในบริเวณที่มีน้ำลึกนั่นเอง พายุน้ำ นี่เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่เห็นแล้วน่าตื่นเต้นและก็น่ากลัวในเวลาเดียวกัน มันคือพายุขนาดเล็กที่ถูกถ่ายภาพเอาไว้ได้ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา โดยพายุลมหมุนขนาดเล็กนี้เกิดขึ้นที่ชายฝั่งไซปรัส ทำให้นักท่องเที่ยวที่เล่นน้ำอยู่แถวนั้นต้องรีบเข้าฝั่งโดยด่วน แต่โชคยังดีที่ชายหาดตอนนั้นมีแค่เต็นท์อาบแดด ทำให้ไม่มีความเสียหายอะไรมากนัก นักอุตุนิยมวิทยานั้นบอกว่ามันก็เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์สภาพอากาศอย่างหนึ่ง แต่สำหรับผู้ชมที่เห็นคลิปนี้นั้น ดูยังไงก็น่ากลัวอยู่ดี สึนามิที่กรีนแลนด์ เมื่อต้องรับมือกับความพิโรธของมหาสมุทร ประสบการณ์นั้นจะสามารถช่วยชีวิตคุณไว้ได้ เหมือนกับชาวประมงเหล่านี้ โดยเหตุการณ์นี้นั้นถ่ายทำไว้ได้ที่ชายฝั่งทางตะวันตกของเกาะกรีนแลนด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อกลุ่มชาวประมงนั้นสังเกตเห็นน้ำที่ลดลงไปอย่างมากที่ชายฝั่งก่อนที่จะซัดกลับเข้ามาอย่างแรง ซึ่งถ้าหากเป็นคนทั่วไปก็อาจจะสงสัยและก็เดินลงไปดูว่าน้ำหายไปไหนหมด แต่พวกเขารู้ว่ากระแสน้ำที่ลดลงไปนั้นมันหมายถึงสิ่งเดียว นั่นก็คือคลื่นทะเลขนาดยักษ์นั่นเอง และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ คลื่นขนาดใหญ่ได้ซัดเข้ามาทำให้พวกเขาต้องวิ่งหนีขึ้นไปบนพื้นที่สูง โชคดีที่พวกเขานั้นรู้ตัวทันและก็หนีได้ทันเวลา ระเบิดใต้น้ำขนาดใหญ่ ไม่ว่าใครที่เห็นคลิปนี้ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนกับสัตว์ประหลาดที่โผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำ โดยคลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้ในเดือนมิถุนายนปี สองพ พันยี่สิบเอ็ด มันคือการทดสอบระเบิดโดยกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งมีการใช้วัตถุระเบิดประมาณ สี่หมื่น ปอนด์ในมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งการทดสอบนี้ก็ทำขึ้นเพื่อทดสอบประสิทธิภาพของเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ที่จะใช้ในสมรภูมิจริงๆ โดยมันคือการทดสอบการกระแทกของเรือแบบเต็มรูปแบบ และทางกองทัพเรือสหรัฐนั้นก็มีแผนที่จะทำการทดสอบที่คล้ายกันนี้อีก สองสาม ครั้ง เพื่อทดสอบอุปกรณ์ป้องกันของพวกเขานั่นเอง ปลากระเบนยักษ์บนชายหาด ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ปลากระเบนแมนต้าเรย์ขนาดยักษ์ได้ถูกซัดขึ้นมาบนชายหาดในทางตอนใต้ของประเทศอินเดีย ในขณะที่กำลังวิ่งออกกำลังกายในตอนเช้านั้น ชาวบ้านก็ได้พบกับปลากระเบนน้ำลึกขนาดยักษ์ที่ขึ้นมาเกยตื้นบนชายหาดห่างจากน้ำหลายเมตร และด้วยความร่วมมือของชาวบ้านหลายคนในละแวกนั้นที่เข้ามาเพื่อหวังจะช่วยเจ้าปลากระเบนน่าสงสารตัวนี้กลับลงคืนสู่ทะเล แต่ก็น่าเสียดายที่เจ้าปลาตัวนี้สิ้นอายุขัยไปแล้ว นักชีววิทยาทางทะเลท้องถิ่นนั้นบอกว่าเจ้าปลากระเบนตัวนี้น่าจะหลงทางออกจากฝูง และก็มาจบชีวิตลงที่ชายหาดแห่งนี้นั่นเอง ทะเลลุกเป็นไฟ ภาพของเปลวไฟสีแดงฉานที่เดือดปุดๆเหมือนกับลาวาหลอมเหลวนี้ มันยังกับเป็นภาพจากหนังวันสิ้นโลกเลย โดยคลิปวิดีโอนี้นั้นถูกถ่ายเอาไว้ได้เมื่อไม่กี่ปีก่อนในเม็กซิโก เมื่อท่อส่งน้ำมันใต้น้ำแตกออกอย่างกระทันหัน ส่งผลให้มีเปลวไฟลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ จนเกิดเป็นภาพน้ำทะเลที่ลุกเป็นไฟแบบนี้ โชคดีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ไม่มีใครได้รับอันตรายนั่นเอง การล่าปลาหมึก ยังจำคลิปวิดีโอที่มีปลาหมึกสีแดงตัวเล็กๆ ขึ้นมาเกยตื้นบนชายหาดได้ไหมครับ นี่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้มันขึ้นมาเกยตื้นแบบนั้น คลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้ในวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อชาวประมงชาวเปรูได้ทำลายสถิติในการจับปลาหมึกสีแดงขนาดใหญ่ในวันนั้น ซึ่งสามารถจับได้มากถึง ห้าสิบ ตัวกันเลยทีเดียว และเนื่องจากปลาหมึกยักษ์สีแดงเหล่านี้อาศัยอยู่ในความลึกหลายพันเมตรในมหาสมุทร ทำให้เกิดความกังวลว่ามันอาจจะทำลายความสมดุลของมหาสมุทร และอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ปลาหมึกสีแดงตัวเล็กๆจำนวนหลายสิบตัวขึ้นมาเกยตื้นตายบนชายหาด ผู้เชี่ยวชาญนั้นบอกว่าทั้งสองเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติของปลาหมึก ซึ่งต้องเฝ้าจับตาดูอย่างใกล้ชิด หัวจระเข้บนชายหาด คลิปนี้จะเป็นหลักฐานว่าฉลามนั้นเป็นนักล่าที่เก่งกาจกว่าจระเข้ โดยชายคนหนึ่งนั้นได้ถ่ายคลิปนี้ได้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันสิบสี่ ที่ชายหาดในประเทศแอฟริกาใต้ โดยมันเป็นคลิปของหัวจระเข้ที่ขึ้นมาเกยตื้นอยู่บนชายหาด เมื่อเอามือไปวางเทียบขนาดกันแล้ว ก็ไม่อยากจะคิดเลยว่าตัวเต็มๆของมันนั้นจะใหญ่ขนาดไหน และเมื่อดูที่รอยกัด มันก็ดูคล้ายกับว่าเป็นรอยกัดของฉลามเลย โดยฉลามขาวนั้นเป็นนักล่าที่พบได้บ่อยที่สุดที่นอกชายฝั่งเกือบทุกหาดในแอฟริกาใต้ และเมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ผู้เชี่ยวชาญก็ออกมาบอกว่าจระเข้ตัวนี้น่าจะหลงทางหลังจากที่ว่ายน้ำลงมาจากแม่น้ำลงไปสู่ทะเลที่เต็มไปด้วยฉลามขาว และก็ถูกฉลามโจมตีจนกลายเป็นแบบนี้ ปลากระเบนคลอดลูก ชายคนนี้ได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายทันที หลังจากที่เขาพบเห็นปลากระเบนขนาดใหญ่บนชายหาดของเกาะเซาพาเดร โดยคลิปนี้นั้นถูกถ่ายเอาไว้ในปี สองพันสิบแปด ซึ่งจะแสดงให้เห็นปลากระเบนขนาดใหญ่ที่กำลังคลอดลูกที่ชายหาด ซึ่งในตอนนั้นเป็นตอนที่พวกเขาเพิ่งกลับจากตกปลา แล้วก็มาบังเอิญพบกับปลากระเบนที่ตั้งท้องอยู่ และก็คลอดลูกกันตรงนี้เลย ปลาที่ไม่รู้จัก ชายชาวศรีลังกาคนนี้บอกว่าเขาจับปลาแปลกๆได้ระหว่างที่กำลังออกไปจับปลาตามปกติ และเนื่องจากพวกเขาไม่เคยเห็นปลาชนิดนี้มาก่อน มันก็เลยทำให้พวกเขานั้นงุนงงเป็นอย่างมากว่านี่มันคือปลาอะไร ถึงขนาดที่ต้องถ่ายคลิปแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปบนเน็ตเพื่อที่จะหาคำตอบ โดยลักษณะของปลาตัวนี้นั้นแตกต่างจากปลาทั่วไปอย่างมาก มันมีครีบยาวๆสองอันที่ด้านบนและก็ด้านล่าง ลำตัวของมันนั้นมีรูปทรงกลมและก็แบนซึ่งเจ้าปลาที่ไม่รู้จักตัวนี้มีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบ ปอนด์ และก็เป็นปลาที่แพงที่สุดในตลาดในวันนั้นอีกด้วย โดยไม่นานนักก็มีผู้เชี่ยวชาญออกมาบอกว่านี่น่าจะเป็นลูกของปลาแสงอาทิตย์ ปลาสายพันธุ์สุดแปลกที่หายากมากๆตัวหนึ่งนั่นเอง ปลาหมึกยักษ์เปลี่ยนสีบนบก ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ปลาหมึกก็มักจะหาทางเอาตัวรอดได้เสมอ ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชาวประมงสองคนสามารถจับปลาหมึกขึ้นมาได้ และพวกเขาก็วางมันลงในเรือ ก่อนที่เจ้าปลาหมึกตัวนี้จะเปลี่ยนสีของมันเป็นสีเดียวกับเรือเลย และในเวลาไม่กี่นาทีต่อมา ปลาหมึกตัวนี้ก็พบรูเล็กๆอยู่บนเรือของพวกเขา และไม่น่าเชื่อว่ารูที่เล็กขนาดนี้เจ้าปลาหมึกก็ยังสามารถหนีออกไปได้ ปลาพญานาคบนชายหาด เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ได้มีปลาพญานาคยาว สิบห้า ฟุต ขึ้นมาเกยตื้นอยู่บนชายหาดของหมู่เกาะทอเรสในประเทศชิลี มันได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับคนในท้องถิ่นอย่างมาก เนื่องจากตามตำนานแล้วว่ากันว่าถ้าหากปลาพญานาคหรือปลาออฟิชขึ้นมาบนชายหาดนั้น ก็หมายความว่าจะมีภัยพิบัติตามมา ซึ่งตำนานนี้มีที่มาจากประเทศญี่ปุ่น ว่ากันว่าปลาชนิดนี้นั้นจะจงใจพุ่งขึ้นมาสู่ผิวน้ำเมื่อรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่ใต้ผิวน้ำ แต่นักวิทยาศาสตร์นั้นก็ได้ปัดตกความเชื่อนี้ไป เนื่องจากไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องและก็เชื่อมโยงกันเลย โต้คลื่นบนผืนน้ำเรืองแสง การโต้คลื่นบนผืนน้ำที่เรืองแสงระยิบระยับนั้นเป็นประสบการณ์ในชีวิตที่ยากจะหาได้เลย โดยคลิปนี้นั้นถูกถ่ายเอาไว้ได้ที่ชายฝั่งเมืองซานดิเอโก ซึ่งปรากฏการณ์น้ำเรืองแสงนั้นเกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในน้ำแถวนั้นนั่นเอง มันคือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่จะเรืองแสงขึ้นเมื่อถูกกระตุ้นโดยการเคลื่อนไหว ซึ่งในที่นี้ก็คือคลื่นน้ำทะเลนั่นเองก่อเกิดให้เป็นภาพของน้ำทะเลเรืองแสงที่ดูเหมือนกับหลุดออกมาจากหนังอวตารเลย และทั้งหมดนี้ก็คือเหตุการณ์อันน่าเหลือเชื่อบนชายหาดที่ถ้าไม่ถ่ายไว้ก็คงไม่มีใครเชื่อ และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ